ร้อยเรียงคำกำหนดเป็นบทกล่าว ถึงเรื่องราวทางชีวิตลิขิตไว้ ท่านผอ.ยงยุทธ สุดชาญชัย รั้วขาวแดงนั้นไซร้ใจผูกพัน วางกลยุทธ์คิดค้นเพื่อผลลัพธ์ ผลดีกับลูกศิษย์พิชิตฝัน บูรณาการสารความจริงทุกสิ่งอัน พลโลกสร้างสรรค์ด้วยปัญญา เน้นฟังเสียงส่วนใหญ่ให้ตัดสิน ปราชญ์ท้องถิ่นมีไว้ได้ศึกษา สมาคมผู้ปกครองต้องนำพา กรรมการสถานศึกษามาแบ่งเบา วิสัยทัศน์ก้าวข้ามความสำเร็จ เกิดเป็นเพชรเก่งกาจไม่ขลาดเขลา วิชาการโดดเด่นเน้นกล่อมเกลา ความเป็นเลิศใดเล่าใครเท่าทัน วิทยาศาสตร์เกรียงไกรได้ส่งเสริม โครงงานเพิ่มทักษะชีวิตคิดสร้างสรรค์ ผ้าย้อมครามคู่ควรล้วนแบ่งปัน ถั่งเช่านั้นคำสรรเสริญเกินบรรยาย ภาษาไทยสร้างสิทธิ์สัมฤทธิ์ผล เล่มเล็กดลฮึดสู้สู่เป้าหมาย ถ้วยพระราชทานกาบกลอนสะท้อนลวดลาย สุนทรพจน์หญิงชายได้เก่งดี ศิลปะฝีมือเลื่องลือนัก ชนะเลิศได้ประจักษ์เป็นศักดิ์ศรี ดนตรีไทยไพเราะเสนาะดี สตริงลูกทุ่งสร้างสุนทรีมีกำลังใจ คณิตศาสตร์เป็นศูนย์เพิ่มพูนเทคนิค สอบโอลิมปิกวัดผลคนขานไข อัจฉริยภาพทีเด็ดเคล็ดว่องไว มุ่งโอลิมปิกเอาไว้ได้ฝึกปรือ การงานอาชีพสร้างเสริมเติมทักษะ มุมานะควรประพฤติและยึดถือ พระประทีปพระราชทานงานฝีมือ แกะสลักเลื่องลือคือผลงาน พละศึกษาเรื่องยิงปืนให้ยืนหนึ่ง สุดตะลึงเยาวชนไทยให้กล่าวขาน ส่งเสริมแพ้ชนะเป็นไม่เน้นผ่าน กีฬาสีแสนอลังการบ้านขาวแดง ภูมิศาสตร์โอลิมปิกเทคนิคล้ำ ค่ายผู้นำเน้นสอนพรแสวง คิดวิเคราะห์เรียนรู้สู่ชี้แจง ให้ชัดแจ้งเหตุผลเพราะกลใด ภาษาต่างประเทศเชิงรุกใจสุขี ฝรั่งเศสจีนเกาหลีที่ทันสมัย เวียดนามสู่อาเซียนหมุนเวียนไป ห้อง อี พี สู่เส้นชัยได้ชื่นชม เอส เอ็ม ที อี สร้างเยาวชนไทยไปนานาชาติ ความสามารถบ่มเพาะได้เหมาะสม นวัตกรรมไทยล้ำค่าน่านิยม ศิษย์และครูรื่นรมชมผลงาน ห้อง ซี เอส วิทยาการเชี่ยวชาญนัก นานาชาติรู้จักคือหลักฐาน หุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์พิชิตมาร ได้สืบสานเทคโนโลยีวิถีไทย สกลราชสู่สากลคนรู้จัก มีคนรักท่วมท้นชนเลื่อมใส เพราะผู้นำเก่งดีมีน้ำใจ ด้วยวิสัยทัศน์เลิศประเสริฐคุณ เมื่อถึงวานการเกษียณเวียนบรรจบ ขอเคารพจิตจุนเจือท่านเกื้อหนุน การศึกษาท่านอำนวยด้วยการุณ ซาบซึ้งคุณงดงามด้วยความดี จิตวิญญาณนักสู้ผู้กล้าแกร่ง รั้วขาวแดงเด่นประจักษ์ในศักดิ์ศรี ความเป็นเลิศคุณธรรมนำชีวี นำองค์กรสู่เวทีด้วยฝีมือ ฝากผลงานลือเลื่องไว้เบื้องหลัง ฝากพลังศรัทธาน่าเชื่อถือ ฝากความดีประดับไว้ให้เลื่องลือ จารึกชื่อยงยุทธไว้ให้งดงาม ผู้ประพันธ์ วิภามุ่งนากลาง